เฮ้ย อย่า อย่า เอ้ย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย หอมแก้มพี่หน่อย หอมแก้มพี่หน่อย
บ่ได้เอา กันตัวมันอยู่
น้องบูมเตะบอลไหมลูก บูมเตะบอลไหม <laughs> นี่ พี่มีบอลให้เตะแล้ว นี่บอล เห็นไหมบอล มา มาเตะบอล ลุกขึ้น เตะเลย มาเตะบอลลูก เตะบอล อุ้ย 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 เก่งเหรอ กอดพี่กระต่ายดิ พี่กระต่าย กอดได้เหรอลูก กอดได้เหรอ เอาไปด้วยเลยลูก พี่กระต่ายไปด้วย บายบาย บายบาย หอมจุ๊บจุ๊บ <laughs> บายบาย